พี่น้องผู้ศรัทธาครับ สิ่งที่อยากจะฝากสุดท้าย กับผู้ที่พ่อแม่จากไปแล้ว และยังมีความดีอีกมากมายที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ หะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับรายงานจากท่านมาลิกบินรอบีอะห์ ในขณะที่พวกเรานั้นนั่งอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีผู้ชายคนหนึ่ง จากชาวบะนีซะลิมะห์ มาหาท่านนบี และก็ถามท่านนบีบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ฮัลบากียะมินบิรรินอะบะวัยยะชัยอุนอะบัรรุฮุมาบิฮิบะดะเมาติฮิมา มันมีความดีอะไรไหม ที่ฉันจะทำให้พ่อแม่หลังจากที่พ่อแม่ของฉันนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่านะม อัสศอลาตุ อะลัยฮิมาวะอิสติฆฟารุละฮุมาวะอิงฟาซุอะฮดิฮิมามินบะดิฮิมาวะซิละตุรเราะฮิมอัลลตีลาตูซะลุอิลลาบิฮิมาวะอิกรอมุซอดีกิฮิมา พี่น้องครับ หลายๆท่านในตรงนี้ มีพ่อแม่ได้จากเราไปแล้วแต่สิ่งที่เราสามารถที่จะทำให้กับเขาทั้งสองนั้นหนึ่งคือการขอดุอา การขออภัยโทษ และการ กระทำในสิ่งที่เป็น คำสั่งของพ่อแม่หลังจากที่พ่อแม่ได้เสียไปแล้วการติดต่อเครือญาตินะครับแล้วก็การอยู่ร่วมกับบรรดาคนที่เป็นเพื่อนของพ่อและก็เพื่อนของแม่และแน่นอนพี่น้องครับ ตราบใดที่เรานั้นขอดุอาให้กับแม่ตราบใดที่เราขอดุอาให้กับพ่อเหล่านั้นพ่อของเรานั้นสถานะของพ่อเรานั้นก็จะถูกยกครั้งแล้วครั้งเล่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรอินนัลลอฮ์ ลายารฟะอัดดะรจะลิอับดินซอลิฮ์อัลลอฮ์จะยกเกียรติบ่าวคนหนึ่งที่ดี นะครับในสวรรค์ และบ่าวคนนี้เนี่ยนะครับบอกว่า มันเป็นเหตุอันใดที่ทำให้ฉันนั้นได้มีสถานะสูงส่ง นะครับมันมีเหตุอันใด มีการงานอิบาดะห์อันใดที่ทำให้ฉันนั้นได้สูงส่งในสวนสวรรค์และก็มีเสียงกล่าวขึ้นมาว่าบิอิสติฆฟาริ วะลาดิกะลัก มันมาจากการขออภัยโทษของลูกของเจ้า วันนี้ถ้าเราอยากจะให้เกียรติของเราสูงส่งในวันกิยามะฮ์สอนให้ลูกรู้จักอัลลอฮ์สอนให้ลูกรู้จักอิสลามสอนให้ลูกอยู่ในกรอบของศาสนาแล้ววันหนึ่งวันที่เราจากไปพี่น้องครับดุอาของลูกนี่แหละดุอาที่เราสอนเขาก็จะขอดุอาให้กับเรา นะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทั้งหลายนั้นได้วิงวอนขอพรต่ออัลลอฮ์เป็นผู้หนึ่งที่รักพ่อแม่ปฏิบัติพ่อแม่และก็ขอดุอาให้กับคนที่เป็นบิดามารดาของเราหลังจากที่ว่าท่านทั้งสองนั้นได้เสียชีวิตไปอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมซาลิลมุสลิ